เลิกงานแล้วค่ะ เอ็กแบนกลา คมเอ็กสตาชัน เวลบูแมนสันปันดา จ่ายเงินค่ะ จ่ายเงิน เมื่อย เขาบอกว่าอะไร เมื่อย วันนี้เหนื่อย ทำงานเมื่อยมัน น่ากินจังเลย ยอดอะไรน่ากินจัง วิน ข่อยคือเป็นวินวินจังสิ วินหม่องหม่อง ปั่นจักรยานแฮงโพดบ่ มือแตกหมดเลยค่ะ อากาศหนาวอีกเด้ มือแตก เขาบอกว่า 16 องศา 16 Graden แต่ว่าหนาวอยู่นะ ใส่เสื้อตั้งหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น ใส่เสื้อสี่ชั้น ข่อยหนาว ถึงสักที รอรถไฟกลับบ้าน Ik ben moe เอ้ย รถไฟ วันนี้คนเยอะ นี่เด้ พ่อใหญ่นี่ เพิ่นทำงาน ขี่รถไฟมานำข่อย ขึ้นรถไฟมานำข่อยเมื่อเช้านี่ แต่ว่าเพิ่นสิเข้าไปในตัวจังหวัด ฝั่งทางนั้นไปตัวจังหวัด ข่อยอยากได้จักรยานคือลาว ว่าสิซื้อจักคันอยู่ จักรยานน้อย ไฟฟ้า รถไฟมาแล้วค่ะ พุ้นน่ะ ไฟเข้าไปตัวจังหวัด ถ้าขบวนนี้มา ขบวนของข่อยก็สิมา ออกไปสัก 2 นาที 2-3 นาที ขบวนยาว ขึ้นรถไฟประจำมันก็จำกันได้ จำกันได้ คนทำงาน ไม่รู้ว่าขบวนไหนที่มันชนคนหว่างเดือนที่แล้ว รถไฟชนคน ไม่รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือจั่งใด ข้อยก็บ่ฮู้ แต่ว่าคนตาย บ่ฮู้ว่าขบวนใด ขบวนอันนี้หรือขบวนสีแดงก็บ่ฮู้ ข้อยก็บ่ฮู้ ข้อยได้ยินแต่ข่าว โอ้ย ข้อยอยากนอน ง่วงนอนค่ะ ง่วงนอน เดี๋ยวหาซื้อมะม่วง ไปทำมะม่วงน้ำปลาหวานกิน คือสิแซ่บ มะม่วงน้ำปลาหวานเผ็ดๆ ไปแล้ว ปวดแข้งปวดขา <laughs> เฒ่าแล้ว เขาเอิ้นว่าเฒ่าแล้ว ปวดระบมไปหมด ปวดหัวนำ เฮ้ย ขบวนนี้ไป ขบวนนั้นก็จะมา ไม่รู้เสียงอิหยัง แลนเทอร์ เขาบอกว่าแลนเทอร์ เห็นบ่ ดอกไม้กับหมาน้อย คือสปอนเซอร์ โอ้ย เมื่อย กว่าสิย่างไปขึ้นต้นหน้าพุ้นน่ะ นี่ก็คือโรงงานนะคะ หลาย โรงงานหลาย โรงงานผลิต อันนี้ก็เป็นโรงงานพลาสติก ซ้ายมือ อันนี้ก็เป็นโรงงานพลาสติกคือกันนั่นแหละ แต่ว่าทำโครงสร้างอะไรสักอย่าง เห็นบ่ ข้างนอกก็เป็นพลาสติก น่าจะเป็นเฮ็ดกรอบประตูหน้าต่างบ่ นี่บ้างนี่ ทำหน้าต่าง กรอบประตูหน้าต่าง ก็เห็นเศษอลูมิเนียม เศษอันนั้นของเพิ่น มาแล้วค่ะ ขบวนยาวบ่ ถ้าขบวนยาวเราก็ ข้อยก็สิย่างไป ยาวๆ ย่างไป ย่างไปหมายเลข 6 เดินไปหมายเลข 6 จอด จอดฮับเอาข้อยแน่ โอ้ย น้องมีวางนังบ่น้อ ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ